Entertainment Complex นี่ยังไง และผมเห็นด้วยหรือไม่ มาดูคลิปนี้กัน โดยหลักการผมเห็นด้วยที่ประเทศเราต้องมีแหล่งท่องเที่ยว man-made นอกเหนือไปจากแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติให้มากขึ้น เพราะปัญหาหนึ่งของการท่องเที่ยวประเทศเราคือการกระจุกตัวทั้งในแง่สถานที่และเวลา ในแง่สถานที่ 70%ของเม็ดเงินการท่องเที่ยวกระจุกตัวอยู่แค่ 5 จังหวัด ส่วนอีก 72 จังหวัดที่เหลือก็แบ่งเศษที่เหลือ 30%กันไปได้แค่ไม่เท่าไหร่เอง ในแง่เวลานักท่องเที่ยวกระจุกตัวแค่ในช่วง high season อาจเพราะอากาศที่ร้อนเกินไปหรือฝนที่ตกทำให้เที่ยวไม่สะดวก เราจึงมีโจทย์ใหญ่ที่ต้องกระจายการท่องเที่ยวไปในช่วง low season และกระจายการท่องเที่ยวไปที่เมืองรองให้มากขึ้น ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าช่วง low season ก็เที่ยวลำบาก และเมืองรองก็ไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเยอะขนาดนั้น สถานที่ท่องเที่ยว man-made ที่มนุษย์สร้างขึ้นจึงอาจเป็นคำตอบของการแก้ปัญหาการท่องเที่ยวกระจุกตัวได้ แต่ถึงแม้ผมจะเห็นด้วยในหลักการของ Entertainment Complex แต่ผมมีข้อกังวลหนักๆอยู่ 2 ข้อ 1. โมเดลของเพื่อไทยดูไม่กระจายรายได้ เพราะสิ่งที่ผมคาดหวังกับ Entertainment Complex คือการกระจายรายได้สู่เมืองรอง แต่เพื่อไทยกลับตั้งเกณฑ์ว่าผู้ที่จะมาขอใบอนุญาตต้องมีทุนทรัพย์สูงทำให้บรรดารายย่อยตามเมืองรองน่าจะไม่มีสิทธิ์มาขอใบอนุญาต Entertainment Complex และยิ่งทำออกมาเป็นศูนย์บันเทิงครบวงจรนักท่องเที่ยวกินนอนเล่นอยู่ในนั้นเสร็จโอกาสที่นักท่องเที่ยวจะมาสัมผัสกับชุมชนก็ยิ่งน้อยลงไปใหญ่ เงินทั้งหมดที่นักท่องเที่ยวจ่ายค่ากินค่านอนค่าเล่นก็จะเข้าไปที่เจ้าของ Entertainment Complex ที่ไม่ใช่คนในชุมชน ชุมชนก็จะไม่ได้อะไรเลย นอกจากการจ้างงานซึ่งคิดเป็นเงินแล้วมันก็เป็นส่วนที่น้อยมาก และยิ่งมีข่าวว่าโครงการนี้มีโอกาสที่จะล็อกมงผู้ที่จะมาบริหาร Entertainment Complex ก็ยิ่งน่ากังวลเข้าไปใหญ่ว่าโครงการนี้ทำเพื่อใครกันแน่ 2. ระบบราชการและการเมืองของประเทศเรายังไม่พร้อมรับคาสิโนถูกกฎหมาย ถ้าเราเดินหน้า Entertainment Complex ต่อไปเราจะอยู่บนทางสองแพร่งว่าจะได้คาสิโนดีๆแบบสิงคโปร์แบบมาเก๊าหรือจะได้แหล่งมั่วสุมอาชญากรระดับโลกแบบกัมพูชาแบบเมียนมา ซึ่งถ้าระบบราชการระบบการเมืองเรายังเป็นอยู่แบบนี้โอกาสไปแพร่งนี้ที่เป็นแหล่งมั่วสุมอาชญากรก็เยอะกว่า ลองนึกภาพถ้าใครมาทำอะไรเทาๆในคาสิโนมาฟอกเงินมากบดานแล้วคนที่มาทำอะไรเทาๆเนี่ยให้สินบนเจ้าหน้าที่รัฐบ้านเราโอกาสที่เจ้าหน้าที่รัฐบ้านเราจะรับสินบนมันก็ไม่ได้น้อยเลย เพราะคาสิโนเป็นอะไรที่ฟอกเงินสะดวกเงินเข้าเงินออกตลอดเวลาแล้วก็จำนวนเยอะมากทำให้ตรวจสอบได้ยาก และถึงแม้ก้าวไกลจะมีคาสิโนถูกกฎหมายเป็น1ใน 300 นโยบาย แล้วก็กำชับว่าจะตรวจสอบเป็นอย่างดี แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้อยู่ดี เพราะผมไม่ไว้ใจประเทศไทย ขนาดเรื่องบนดินหลาย ๆ เรื่องยังกำกับดูแลให้ดีไม่ได้เลยทั้งเรื่องค่าไฟเรื่องการควบรวมกิจการที่สร้างทุนผูกขาดแล้วคาสิโนที่มันกำกับดูแลยากจะเอาอยู่ได้ยังไง และเพื่อน ๆ เชื่อใจในประเทศไทยมากแค่ไหน หรือไม่เชื่อใจในประเทศไทยเหมือนผมคอมเมนต์มาได้เลย